ตอนนี้นะปรับราคาลงหลายหมื่นบาทนะจ๊ะ ราคาเหลือเพียง 200,000 ต้นๆเท่านั้น ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถเก๋งรถไว้ใช้ในครอบครัวดีๆ สักคันหนึ่งนะคะพลาดคันนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะได้อะไรกับเจ้า Toyota Vios คันนี้บ้าง
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลยาอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมบริษัททอโต้เลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอัปเดตสต็อกรถนะคะ ไม่ใช่สต็อกรถเข้าใหม่ แต่เป็นสต็อกรถที่ปรับราคาลงนะคะ ใครที่เคยรับชมคลิปเจ้า Toyota Vios คันนี้ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะปรับราคาลงหลายหมื่นบาทนะจ๊ะ ราคาเหลือเพียง 200,000 ต้นๆเท่านั้น ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถเก๋งรถไว้ใช้ในครอบครัวดีๆ สักคันหนึ่งนะคะพลาดคันนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะได้อะไรกับเจ้า Toyota Vios คันนี้บ้างนะคะ Toyota Vios คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ 3 เส้นแบบนี้นะ มาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ ทะเบียนสวยๆ อันนี้เราให้ลูกค้าด้วยนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ ไฟตัดหมอกอันนี้ไม่มีให้นะ แต่ถ้าลูกค้าขอเป็นของแถมก็จัดให้ได้เช่นกันนะคะ อยากได้อะไรแถมให้กันแบบจุกๆเลย Toyota Vios คันนี้เป็น generation ที่ 2 นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่แก้มด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ VVTi สวยๆ แบบนี้เลย แม็กเดิมโรงงานนะคะ มากับล้อแม็กเดิมโรงงานนะ สภาพเดิมๆ สวยๆ นะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกแท้เดิมโรงงาน toyota นะคะ สัญลักษณ์ toyota ยังอยู่แบบนี้นะ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ บอกก่อนเลยนะ ในส่วนของตัวกันสาดนะคะ มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า พวงมาลัย 3 ก้าน เกียร์ออโต้ แอร์อนาล็อกนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ CD FM AM เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้สามารถใส่ตัวเชื่อมและเล่นได้ปกติเลย ในส่วนของตัวห้องโดยสารนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ belt แน่นๆนะคะ belt อยู่ครบทุกสายนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาเบานะคันนี้ 229,000 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้น เรามาในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ vios นะคะ สัญลักษณ์ Toyota และรุ่นย่อยตัว E นะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของ ห้องเก็บของกันบ้างนะคะ ด้านหลังกว้างขวางมากนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะ ลูกบ้านไหนนะคะ ที่ชอบพาเด็กๆเดินทางนะ จะบอกว่าตัว Vios เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เล่นทะเลเล่นน้ำตกนะคะ หรือว่าบ้านไหนเป็นแม่ค้าขาย gift shop นะ อย่าหลังเลิกงานนะ อันนี้ตอบโจทย์การใช้งานคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ด้านหลังอันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการแถมให้ได้เช่นกันนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะ Toyota Vios นะคะ ปี 2012 รุ่นย่อยคือ 1.5 ตัว E นั่นเองนะคะ ราคาเดิมลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นราคาตั้งขายอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ตอนนี้thorautoของเรานะ ปรับราคาลงเหลือเพียง 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญลูกค้าที่มาจากช่องทางออนไลน์นะคะ แถมฟรีพรม diamond cut เลือกสีได้ มีสีให้เลือกมากกว่า 20 สีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และแถมในส่วนของตัว กล้องหน้ารถให้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็แถมให้เซ็นเซอร์หลังก็แถมให้นะ และที่สำคัญนะคะเลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแสนกลางๆเท่านั้น ถือว่าเป็นรถปี 12 ที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ สีขาวสวยๆ เดิมๆ โรงงานแบบนี้นะ หายากแล้วนะคะ เป็นรถ rare item เป็นรถที่หลายๆ คนนะหลงรักเขาเลยจริงๆนะคะสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E ปี 2012 ราคาขายเพียง 229,000 ที่thorautoคันนี้เท่านั้นนะ